สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ Nada ก็จะพามาเที่ยวที่ประเทศออสเตรียนะคะ ที่เห็นน้ำสีฟ้าอยู่นี่ก็เป็นน้ำจากหิมะละลายนะคะ อันนี้อยู่ในเทือกเขานะคะ พี่น้องอยู่ในหุบเขาค่ะ อันนี้ Nada กับป้าป้าก็ขับรถมาจอดที่ตรงนี้นะคะ มันเป็นทางผ่านที่เราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ของประเทศออสเตรียนะคะ อันนี้เป็นบนยอดเขานะคะ สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ชมไปพร้อมๆกันนะคะ มันสวยค่ะ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็อากาศเย็นค่ะ Nada ก็พูดกับป้าป้าว่าเย็นเย็นค่ะ นี่เราก็มาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นดอกไม้ใบหญ้าจากหิมะละลายนะคะ พอหิมะละลาย ดอกไม้ใบหญ้าอะไรก็จะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีใครมาปลูกไว้นะคะ พี่น้อง มันเป็นดอกไม้จากหิมะค่ะ พอหิมะละลาย ดอกไม้ก็จะขึ้นเต็มทุ่งเลยค่ะ มีสีเหลืองสีม่วงสีแดงสีชมพูค่ะ สีขาวค่ะพี่น้อง นู่นนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง นู่นก็จะเป็นแอ่งน้ำนะคะ เป็นแอ่งน้ำจากหิมะละลายค่ะ ไหลมารวมตัวกันอยู่ที่แอ่งน้ำนะคะ สวยงามค่ะพี่น้องดูค่ะ นู้นนะคะ เป็นทุ่งกว้างไปนู้นเลยค่ะ มันก็จะมีทางเดินไปจนถึงเอ่อหมู่บ้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ Nada ก็เต้นไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ยค่ะ เราเห็นทุ่งกว้างสวยงามนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ Nada ก็จะเก็บดอกไม้ค่ะ เป็นเพราะเป็นคนชอบค่ะ นู่นนะคะ ดอกไม้ตามธรรมชาติค่ะ พี่น้องมันสวยค่ะ เนี่ยค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ นู่นนะคะ นู้นก็เป็นน้ำตกจากหิมะละลายนะคะ ไหลลงมาข้างล่างค่ะ นี่ Nada ก็เต้นไปบ้างอะไรบ้าง เพราะอากาศมันเย็นนะคะ พี่น้อง นู่นนะคะ สวยมากๆค่ะพี่น้อง นู่นนะคะ นู้นผู้คนเขาก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์กันนะคะ บรรยากาศมันได้ค่ะ บรรยากาศมันดีค่ะพี่น้อง นู่นค่ะ เป็นทุ่งกว้างไปเลยค่ะ เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ ดอกไม้สีเหลืองสีม่วงสีขาวค่ะ นู้นนะคะ มองจนสุดลูกหูลูกตานะคะ ดอกไม้เป็นทุ่งไปเลยค่ะพี่น้อง นู่นนะคะ Nadaก็วิ่งออกกำลังกายนะคะ นู่นนะคะ ข้างหน้านู้นที่ Nadaจะวิ่งไปมันจะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทางสามารถวิ่งไปถึงหมู่บ้านได้เลยค่ะ แต่ Nadaวิ่งไปไม่ถึงหมู่บ้านนะคะ นู่นนะคะ ดอกไม้ข้างๆทางค่ะ สีขาวสีเหลืองนะคะ สวยมากค่ะ ล้อมรอบด้วยภูเขาหิมะนะคะ น้ำตกค่ะ สวยงามค่ะ มีครบนะคะ ดอกไม้ภูเขาหิมะ น้ำตกค่ะ น้ำตกจากหิมะละลายนะคะ นู่นนะคะ Nadaก็วิ่งบ้างหยุดบ้างไปค่ะ ป้าป้าก็ถ่ายรูปให้ Nadaนะคะ ถ่ายวิดีโอให้ค่ะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ แต่ก็อากาศเย็นนะคะ เพราะมันอยู่บนยอดเขา นู่น Nadaก็วิ่งไปค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นน้ำตกจากหิมะละลายนะคะ ตรงนี้จะเย็นมากๆเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เป็นละอองเหมือนละอองน้ำนะคะ วิดีโอก็จะไม่ชัดมากนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ Nadaก็ได้ดอกไม้สีชมพูอมม่วงนะคะ สวยงามค่ะ นั่นนะคะ ดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ สวยงามค่ะ นั่นนะคะ Nadaก็ชมดอกไม้ใบหญ้าไปค่ะ มันสวยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ถ่ายรูปยังเป็นละอองน้ำอยู่เลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันแรงค่ะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะพี่น้อง ดูนะคะ นั่นนะคะ มันมาขึ้นเอาตรงเอ่อน้ำตกจากหิมะละลายเยอะนะคะ ดอกไม้ค่ะ สวยค่ะ นู่นเป็นทุ่งกว้างไปเลยค่ะ Nadaก็เดินเล่นเดินชมวิวไปค่ะพี่น้อง มันสวยค่ะ เนี่ยเต้นไปบ้างค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง มันสวยค่ะ นี่ Nada ก็วิ่งค่ะ วิ่งบ้างออกกำลังกายบ้างว่ากันไปค่ะพี่น้อง เราเจอของสวยๆงามๆเราก็ชอบนะคะ ถ้าเป็นดอกไม้ค่ะ นู้น Nada ค่ะ นี้เราก็มาอยู่อีกซีกหนึ่งของหุบเขานะคะ ของเทือกเขานะคะ ตรงนี้เขาจะเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวนะคะ นี่นะคะ ม้าวัวก็กินหญ้านะคะ ในทุ่งกว้างค่ะ แต่ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ นี่นะคะ ทั้งวัวทั้งม้าอยู่ด้วยกันเลยค่ะ พี่น้อง วัวก็มีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ นู่นนะคะ กินดอกไม้ด้วยนะคะ วัวค่ะ ดอกไม้สีเหลืองค่ะ วัวกินได้นะคะ ดอกไม้สีเหลืองนะคะ นู่นนะคะ วัวค่ะ อ้วน อู้ ตัวตัวนะคะ อ้วนมากค่ะ นี่นะคะ เป็นม้าสีขาวสวยนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ม้าเขาค่ะ ม้ากับวัวเขาก็เลี้ยงรวมกันนะพี่น้องดูค่ะ นู้นก็จะเป็นถนนนะคะ ขับไปอีก อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ มันไปในเขาเลยค่ะ พี่น้อง บนยอดเขานะคะ มันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง เราก็ขับรถเที่ยวไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ บนยอดเขานะคะ ถ้าช่วงหิมะเข้ามาไม่ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะปิดค่ะ เพราะว่าหิมะมันเยอะค่ะ ไม่สามารถเข้ามาได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นู่นนะคะ บัว วัวกินดอกไม้สีเหลืองนะคะ บัวชอบค่ะ บัวอ้วนมากๆนะคะ ที่ประเทศออสเตรียนะคะ พี่น้อง สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ป้าป้าแกก็ชมมาชมบัวไปของแกค่ะ เป็นคนขับรถเป็นคนนำทางมาเที่ยวนะคะ Nada กับป้าป้าก็พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ไม่ไกลนะคะ เป็นบ้านหลังเดียวค่ะ ที่พักค่ะ เป็น เป็นบ้านเป็นหลังค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ทุ่งหญ้า มีวัวมีม้านะคะ นู่นนะคะ ธรรมชาติก็สวยงามเสมอนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ